สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นการที่แนะนำนะครับ เป็นโครงเตาทำขนมครกนะครับเป็นรุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับเพื่อจะมาให้ดูรายละเอียดงานของเราของร้านตลาดไทยแก๊สนะซึ่งทำด้วยความสวยงามและแข็งแรงและก็มั่นคงนะครับ ประกอบเป็นด้วยสแตนเลสหนานะครับพับขอบอย่างดีนะครับพับขอบนะครับซึ่งโรงงานถ้าเกิดโรงงานไม่ได้มาตรฐานเนี่ยจะพับขอบไม่ได้จะไม่มีทำเป็นขอบแบบนี้ขอบนี้มีประโยชน์ก็คือว่าเวลาทำขนมครก จะได้หมุนเบ้าง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นสองหัวนะครับด้านล่างนี่จะเป็นเหล็กหนานะครับสำหรับ ยึดกับเตารุ่นนี้นะครับเตารุ่นนี้นะยึดกับเตารุ่นนี้นะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยของเรานี่จะเดินสายเกรด A ด้านหน้าเลยทีนี้เรามาดูสำคัญก็คือว่าโครงเตาเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้นะครับถ้าโดนความร้อนเนี่ยมันจะแอ่นนะครับให้ดูด้านล่างของเราเลยนะครับ นี่ครับด้านล่างของเตาเราจะมีสแตนเลสเป็นคานรับอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับสังเกตนะครับจะรับ หน้าเตา กรณีที่ว่าหน้าเตาโดนความร้อนเนี่ยก็จะไม่แอ่นลงมาเพราะสแตนเลสตัวนี้จะรับอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับ คุณสมบัติของเราที่พิเศษคือตรงนี้นะครับก็สำหรับคุณลูกค้าเนี่ยเอามาให้คุณลูกค้าชมกรณีว่าคุณลูกค้า มีเตาอยู่แล้วนะครับหรือเตาโครงเตาเก่าเนี่ยพังแล้วอยากได้สแตนเลสนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับเอาเฉพาะโครงเตาก็ได้ครับเพราะก็มีลูกค้าหลายเจ้าอยู่นะครับสั่งโครงเตา2หัวเตา3หัวเตาเพื่อจะไปเปลี่ยนโครงเตาอันเก่าของเขานะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับเป็นสแตนเลสด้วยนะครับทั้งหนาทั้งทนทั้งสวยทั้งงามนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ใส่โครงแล้วนะครับพอใส่มีโครงซื้อโครงแล้วถ้าเตามีเตาตัวเก่าก็ใส่ลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ของเรานี่จะเดินด้านหน้านะครับเดินท่อด้านหน้าแต่ของลูกค้าอาจจะใส่แบบอื่นแต่ว่าการลักษณะใส่เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนะครับถ้าสนใจสั่งซื้อโครงเตานะครับเรามี1หัวเตา2หัวเตา3หัวเตา4หัวเตานะครับ ก็สั่งตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะครับเราจะเป็นสแตนเลสหนาๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็สวยงามนะสวยงามนะครับแบบนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ